นิยายเรื่องพ่อพระเอกของฉันเขาหึงอีกแล้วตอนที่ 4 ตกลงตามที่คุณว่า เซี่ยซือหรานตอบรับอย่างรวดเร็ว ค่าเดินทางผมออกเอง ค่าเดินทางไม่ใช่ปัญหาหรอกนะ แต่เธอแน่ใจเหรอว่าเธอจะเดินทางกับผู้หญิงแปลกหน้าอย่างฉัน ฉีเหยียนจงใจเน้นให้ชัดเจน ทางค่อนข้างไกล ต้องนั่งรถไฟแล้วก็ต้องเปลี่ยนเป็นรถบัส แถมยังต้องค้างคืนอีกด้วยนะ งั้นขับรถไปเองดีกว่า เซี่ยซือหรานพูดขึ้น เขาสอบใบขับขี่ตั้งแต่อายุ 18 แล้ว ขับรถไปกลับต้องใช้เวลา 5 วัน เธอจะโดดเรียนหรือไง เซี่ยซือหรานตอบเบาๆโดดเรียนเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เขาทั้งเล่นเกมและเปิดบริษัทเกม มีครึ่งหนึ่งของวิชาที่เขาแทบไม่ได้มีเวลาเข้าเรียนเลย ฉือเหยียนยิ้มเบาๆ ตกลงตามนี้ ถ้าส่งเวลาที่แน่นอนมาให้ฉันทีหลังก็แล้วกันนะ ตกลงครับ เซี่ยซือหรานตอบกลับก่อนจะวางสายไป หลังจากวางสาย เขาเพิ่งนึกขึ้นได้ว่ายังไม่รู้ชื่อของเธอเลย พี่หราน ซ่งยี่เพื่อนร่วมห้องและหุ้นส่วนบริษัทเกมของเขากระแทกไหล่เบาๆ มาดูนี่สิ ข่าวซุบซิบสนุกสนุกนะ ฉันไม่สนใจหรอกนะ เซี่ยซือหรานตอบกลับอย่างไร้เยื่อใย ก่อนที่จะหันหลังเดินเข้าห้องตัวเองไป เขาซื้ออพาร์ตเมนต์ใกล้มหาวิทยาลัยเพื่อความสะดวกในการทำงานและการพัฒนาเกมร่วมกับหุ้นส่วนอีก2 คน ไม่สนใจจริงๆเหรอซ่งยี่ยื่นโทรศัพท์ให้พร้อมถอนหายใจ วันนี้ผู้หญิงคนนั้นที่เราเจอในร้านกาแฟนะเธอสวยมากเลยนะ แต่น่าสงสารที่ถูกแฟนทิ้ง และตอนนี้เธอยังถูกลากมาลงข่าวเพื่อโดนประจานอีกนะ เซี่ยซือหรานชะงักเท้า ผู้หญิงคนนั้นเหรอ เขาถาม ซ่งยี่ยื่นโทรศัพท์ให้ดู ดูเองเลย คนสวยที่เราเจอในร้านกาแฟวันนี้นะเซี่ยซือหรานก้มหน้ามองหน้าจอ ในนั้นเป็นโพสต์ของเหวยปัวของบริษัทบันเทิงปัวเหยาหยิงยี่ที่โพสต์แถลงการ เนื้อหาโดยรวมคือเฟิงเหยียนประธานบริษัทได้กลับมาโสดแล้ว ขอให้สื่อมวลชนเลิกสร้างข่าวลือ และอย่าดึงคนที่ไม่เกี่ยวข้องมาเกี่ยวพัน ดูเหมือนจะเป็นการปกป้องผู้หญิงคนหนึ่งจากการถูกกล่าวหาว่าเป็นมือที่สาม ใต้โพสต์นั้นมีบางคนโพสต์ภาพจากการมั่นของเฟิงเหยียน ในภาพมีหญิงสาวที่เป็นคู่มั่นของเฟิงเหยียน ว่ากันว่าชื่อฉีเหยียน พี่หราน พี่ว่าจริงไหม ผู้ชายคนนี้ทำตัวแย่มากเลยนะ ซ่งยี่พูดอย่างดูถูก ในฐานะผู้ชาย ผมต้องด่าด้วยคำว่าขยะมนุษย์เลยด้วยซ้ำ เอาโทรศัพท์คืนไปซะ เซี่ยซือหรานไม่แสดงความคิดเห็นใดๆ เขาส่งโทรศัพท์คืนให้ซ่งยี่แล้วเดินกลับห้องตัวเอง ซ่งยี่พึมพำ พี่หรานคงเป็นนักฆ่าไร้หัวใจในชาติที่แล้วแน่ๆเลย เมื่อเซี่ยซือหยานกลับมาถึงห้อง เขาเปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมา เขียนโค้ดเข้าเว็บไซต์ลับ นิ้วมืออันเรียวยาวของเขา พิมพ์ลงบนแป้นพิมพ์อย่างรวดเร็วและสง่างาม เพียงไม่กี่วินาที เขาก็เจาะเข้าระบบบัญชีเวยปัวของบริษัทปัวเหยาหยิงยี่ได้สำเร็จ อะไรคือแถลงการบ้าๆนั่น มันทำให้เขาหงุดหงิด ถ้าคุณฉีเหยียนอารมณ์ไม่ดีเพราะเรื่องนี้ แล้วไม่พาเขาไปหาอาม่าจะทำยังไงล่ะ เพื่อความปลอดภัย เขาจึงได้ตัดสินใจลบโพสต์ทิ้งซะเลย ฉีเหยียนได้รับแจ้งจากเพื่อนว่า เฟิงเหยียนผู้ชายจอมเจ้าเล่ห์นั้นได้ก่อเรื่องอีกครั้ง เธอเปิดเวยปัวขึ้นมา เข้าใช้งานบัญชีของตัวเอง และค้นหาบัญชีของปัวเหยาหยิงยี่ หาไม่เจอผู้ใช้ ช่างเถอะนะ ไม่เห็นก็ดีไป ฉันจะต้องทำให้เฟิงเหยียนต้องเสียใจแน่ๆในสักวัน ฉีเหยียนวางโทรศัพท์ลง จากนั้นก็ทำตามนิสัยเจ้าของร่างเดิมด้วยการเล่นโยคะ แล้วก็ไปอาบน้ำมาร์กหน้า ในขณะที่เธอกำลังดูแลผิวพรรณ เสียงแจ้งเตือนจากวีแชทก็ดังขึ้น พรุ่งนี้เที่ยงตรงออกเดินทางได้ไหม ข้อความจากเด็กที่ถูกเก็บมาจากกองขยะ ได้ ฉีเหยียนตอบกลับไป คุณพักที่ไหนผมจะขับรถไปรับคุณ ไม่ต้อง ฉันจะไปรับเธอเอง พรุ่งนี้เที่ยงตรงหน้าประตูมหาวิทยาลัยเอ ฉีเหยียนคิดถึงของใช้และขนมที่เธอเก็บไว้ในรถ และไม่อยากย้ายไปมา เลยตัดสินใจใช้รถของเธอดีกว่า เซี่ยซือหยานมองหน้าจอเงียบๆ ผู้หญิงสวยและยังขับรถหรูมารับที่หน้ามหาลัย ช่างเถอะนะ ให้เธอมารับก็แล้วกัน ตอนที่ 5 เช้าวันรุ่งขึ้น ฉีเหยียนตื่นขึ้นมาแต่เช้า และเดินทางไปที่สตูดิโอสอนเต้น เธอจัดการงานเร่งด่วนที่ค้างอยู่ แล้วบอกกับคู่หู เฉินจิ้วจิวว่าเธอจำเป็นต้องออกไปไม่กี่วัน จริงๆ แล้วสตูดิโอเต้นแห่งนี้มีนักลงทุนอีกหนึ่งคนก็คือเฉินซูเหยียน ซึ่งเป็นรุ่นพี่สถาบันศิลปะการเต้นของเจ้าของร่างเดิม เฉินซูเหยียนเป็นคนสวย เธอเข้าวงการบันเทิงตั้งแต่ปีหนึ่ง แต่ไม่โด่งดังเท่าไหร่ จึงลงทุนทำธุรกิจหลายอย่าง รวมถึงสตูดิโอแห่งนี้ ยังไงก็ตาม เป้าหมายหลักของเฉินชื่อเหยียนในการเข้าวงการบันเทิง ไม่ใช่เพื่อชื่อเสียง แต่เพื่อเลี้ยงปลา เช่นนักแสดงชายชื่อดัง และดาราหนุ่มกระแสแรง ล้วนเคยอยู่ในบ่อปลาของเธอมาแล้ว เหยียนเหยียนเธอโอเคไหม เฉินจิ้วจิวซึ่งสนิทกับฉีเหยียนตัวจริง ถามขึ้นอย่างเป็นห่วง หลังจากที่เธอเห็นโพสต์ของเฟิงเหยียนเมื่อคืนนี้ ไม่เป็นไร ฉันแค่จะออกไปพักผ่อนสักหน่อย เรื่องของสตูดิโอก็ฝากเธอจัดการด้วยนะ ฉีเหยียนพูดพร้อมกับสวมกอดเฉินจิ้วจิวเล็กน้อย เจ้าของร่างเดิมจากไปแล้ว เสียชีวิตเมื่อเดือนที่แล้ว ระหว่างเดินทางไปพบเฟิงเหยียน วันนั้นเธอขับรถไปเจอเฟิงเหยียนกำลังดึงตัวผู้หญิงคนหนึ่งที่สวมหมวกแก๊ปและแมสปิดหน้า ซึ่งเธอจำได้ทันทีว่านั่นคือเฉินซูเหยียน ในขณะที่เธอใจลอยไปกับภาพนั้น เธอก็ประสบอุบัติเหตุรถชน ในมุมถนนที่ไม่ไกลนัก เฟิงเหยียนไม่รู้ว่าอุบัติเหตุร้ายแรงนั้นเกิดขึ้น เขาเพียงมีความสุขกับการพบเจอแสงสว่างในอดีตของเขาอีกครั้ง ฉือเหยียนย้อนคิดถึงเรื่องนี้ก็ได้แต่รู้สึกเสียใจ แม้ว่าอุบัติเหตุไม่สามารถโทษเฟิงเหยียนได้ทั้งหมด แต่เธอเองก็รู้ดีว่าเจ้าของร่างเดิมเป็นผู้หญิงที่มีจิตใจอ่อนโยนและใจดีมาก เหยียนเหยียน เมื่อคืนบริษัทของเฟิงเหยียนโพสต์แถลงการบอกว่าอย่าดึงคนที่ไม่เกี่ยวข้องมาเกี่ยวพัน เฉินจิ้วจิ่วพูดด้วยน้ำเสียงหงุดหงิด เขาหมายถึงเฉินชูเหยียนใช่ไหม โพสต์อะไรเหรอ ฉันไม่ได้เห็นอะไรเลยนะ ฉือเหยียนส่ายหน้า เธอนี่มันซื่อบื้อจริงๆนะ เฉินจิ้วจิ่วบ่น ครั้งก่อนฉันก็บอกแล้วว่าตอนที่เฟิงเหยียนมารับเธอไปกินข้าวที่สตูดิโอ เฉินซูเหยียนก็อยู่พอดี พวกเขาสบตากันแปลกๆด้วย เธอก็ไม่เชื่อฉัน แล้วถ้าให้เฉินซูเหยียนถอนหุ้นออกล่ะ ฉือเหยียนยิ้มบางๆ คิดถึงเงิน5 ล้านที่เฟิงเหยียนให้มา ฉันเพิ่งถูกรางวัลอย่างหนึ่งพอดี คิดว่าจะซื้อหุ้นของเฉินซูเหยียนออกนะ ในที่สุดเธอก็ตาสว่างสักทีนะ เฉินจิ้วจิ่วตาเป็นประกาย ฉันบอกเธอมาตลอดแล้วว่าเฉินซูเหยียนไม่ใช่คนดี ฉันไม่ชอบเธอเลย แต่ว่าฉันมีเงินไม่มาก ไม่อย่างนั้นฉันไล่เธอออกไปนานแล้ว แต่เหยียนเหยียนคนเดิมเหมือนโดนมนต์สะกด คิดว่าเฉินซูเหยียนสวย มีความสามารถและดูมีน้ำใจ จนยกให้เธอเป็นไอดอล ตามใจเธอก็แล้วกันนะ ไล่ออกไปเลยเธอ ฉีเหยียนยิ้มหวาน ยังไงก็ไม่ใช่เงินของเธอนี่นา เอาเงิน5 ล้านของอดีตคู่มั่นไปขับไล่ศัตรูหัวใจ แบบนี้คุ้มดีออก งั้นฉันจะจัดการเองนะ ติดต่อเฉินชื่อเหยียนให้เธอถอนหุ้นออก เธอไม่ต้องห่วงนะ ปล่อยให้ฉันจัดการเอง เดี๋ยวเธอจะใจอ่อนอีก เฉินจิ้วจิ่วพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง ฉันคิดว่าเฉินชื่อเหยียนเข้ามาถือหุ้นในสตูดิโอนี้ก็หวังจะใกล้ชิดกับคู่มั่นของเธอนะ อดีตคู่มั่นต่างหากล่ะ ฉือเหยียนแก้ไขคำพูดของเฉินจิ้วจิ่ว ใช่ อดีตคู่มั่นของเธอ เฉินจิ้วจิ่วหัวเราะดังลั่นแล้วก็รีบไปจัดการเรื่องหุ้น ฉือเหยียนไม่อยู่รอในสตูดิโอ เธอเดินไปที่ลานจอดรถ วันนี้ต้องไปรับเด็กที่ถูกเก็บมาจากกองขยะที่มหาวิทยาลัยเอ แต่เธอต้องระวังหน่อยเพราะเฉินซูเหยียนมีระบบบำบัดและอาจจะมาดักกลางทางได้